ประวัติพระสีวลีผู้เจริญด้วยลาภสักการะ พระสีวลีมหาเถระเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้มีลาภ พระองค์เป็นพระราชโอรสของพระนางเจ้าสุปป วาสาราชเทวี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์โกลิยวงศ์แห่งกรุงโกลิยะ ท่านอาศัยอยู่ในพระครรภ์ของพระมารดานานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน ในขณะที่ท่านอยู่ในพระครรภ์ของพระมารดานั้น ทำให้พระมารดาของท่าน มีโชคลาภสักการะเกิดขึ้นอย่างมากมายอย่างไม่ขาดสาย และท่านต้องมานอนทนทุกข์ทรมานอยู่ในท้องของพระมารดา ยาวนานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน บุพกรรมคือกรรมเก่า สาเหตุที่ทำให้พระสีวลีต้องอยู่ในพระครรภ์ของพระมารดานานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วันนั้น ก็เป็นเพราะอดีตกรรมฝ่ายอกุศลของท่าน ที่ทำเอาไว้ในอดีตชาติ ท่านได้เกิดเป็นพระราชาของเมืองกสินคร เมืองกสินคร และเมืองปสินครเกิดมีศึกสงครามระหว่างกัน พระราชาของเมืองกสินคร ได้ทรงยกกองทัพใหญ่ไปปิดล้อมเมืองปสินครเอาไว้ ด้วยความหวังว่า ถ้าชาวเมืองปสินครถูกปิดล้อมเอาไว้ไม่ให้ประชาชนออกไปทำหากินนอกเมืองได้ เดี๋ยวก็จะยอมแพ้ไปเอง พระเจ้ากสินครทรงให้กองทัพยกไปล้อมเมืองปสินครไว้เป็นเวลานานถึง7 ปี 7 เดือน แล้วชาวเมืองปสินครก็ยังไม่ยอมแพ้ พระเจ้ากสินครก็ทรงแปลกพระทัยว่า ทำไมเราให้กองทัพไปปิดล้อมเมืองปสินครเอาไว้นาน ถึง7 ปี 7 เดือนแล้วก็ยังไม่ยอมแพ้ พระองค์จึงทรงมีพระบัญชาให้ราชบุรุษ ไปสืบดูว่า มันเป็นเพราะอะไร เมื่อราชบุรุษไปสืบดูแล้วก็ทราบว่าสาเหตุที่ชาวเมืองปสินคร ยังไม่ยอมแพ้นั้น ก็เป็นเพราะชาวเมืองปสินครยังออกไปทำมาหากินนอกเมืองได้อยู่ โดยการออกไปทางประตูเล็ก ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของกำแพงเมือง เมื่อพระเจ้ากสินครทรงทราบดังนั้นแล้วจึงได้ส่งกองทัพเล็กซึ่งมีทหาร 10,000 นาย ไปปิดล้อมประตูเล็กเอาไว้เป็นเวลา7 วัน ประชาชนชาวปสินครทนต่อความอดอยากไม่ไหว เพราะออกไปทำมาหากินนอกเมืองไม่ได้ จึงได้จับเอาพระเจ้าปสินคร ผู้ที่เป็นพระราชาของตนฆ่าเสีย แล้วยกราชสมบัติให้แก่พระเจ้ากสินคร การยกทัพมาล้อมประตูเล็กของเมืองเอาไว้นี้ได้ผลดี ทำให้ชาวปสินครต้องยกธงขาว ยอมแพ้อย่างราบคาบ ด้วยผลแห่งกรรมอันนี้แล ทำให้พระสีวลีต้องมานอนทนทุกข์ทรมานอยู่ในพระครรภ์ของพระมารดายาวนานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน บุพกรรมที่ทำให้เป็นผู้มีลาภมาก ในอดีตชาติในสมัยของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า พระพุทธวิปัสสีตถาคตเจ้า มีกุลบุตรผู้หนึ่งได้เกิดในหมู่บ้านเล็กๆตำบลหนึ่งใกล้เมืองพันธุมดี ในครั้งนั้นชาวเมืองกับพระราชา ได้ทำบุญแข่งกัน โดยการจัดเครื่องถวายทานแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า วันหนึ่งพวกชาวเมืองเตรียมจะถวายทาน แต่ก็ได้พบว่าในทานของพวกตนนั้น มีครบทุกอย่างแล้ว ยังขาดก็แต่น้ำผึ้งเท่านั้น จึงได้จัดส่งคนออกไปหาน้ำผึ้งกับเนยแข็ง โดยคอยดักผู้ดูผู้คน ที่มาจากชนบทที่เดินทางเข้ามาในเมืองว่า ผู้ใดจะมีสิ่งใดติดตัวมาบ้าง บังเอิญวันนั้นกุลบุตร คือพระสีวลีในชาติต่อมา ได้เดินทางเข้าไปในเมือง โดยนำเอากระบอกเนยแข็งมาด้วยหมายจะเอาไปแลกสิ่งของในเมือง แต่ระหว่างทางก่อนจะเข้าเมืองได้พบรวงผึ้งรวงหนึ่งโตขนาดเท่างอนไถ กุลบุตรนั้นจึงได้เอารวงผึ้งนั้นเข้าไปในเมืองด้วย ชาวเมืองเห็นรวงผึ้งก็ดีใจ จึงได้ขอซื้อรวงผึ้งในราคา 1,000 กหาปณะ กหาปณะเป็นชื่อของเงินที่ใช้ในสมัยโบราณ ทำให้กุลบุตรเกิดความแปลกใจมาก เพราะลำพังเนยแข็งกับน้ำผึ้งนี้ไม่มีราคามากถึงเพียงนี้เลย ราคาแค่5 กหาปณะเท่านั้น แต่ทำไมชาวเมืองถึงให้ราคามากเช่นนี้ จึงทำเป็นไม่ขาย เพื่อใครจะรู้ราคาที่แท้จริงของมันว่า มันเท่าไหร่กันแน่ ชาวเมืองกลัวจะไม่ได้น้ำผึ้ง และกลัวจะแพ้พระราชา จึงได้ขึ้นราคารวงผึ้งนั้นอีก 2,000 กหาปณะ กุลบุตรเกิดความสงสัยก็เลยถามชาวเมืองว่า พวกท่านจะเอาน้ำผึ้งไปทำอะไร ถึงกล้าซื้อรวงผึ้งราคามากถึงเพียงนี้ ชาวเมืองทั้งหลายก็ตอบว่า จะเอาไปทำบุญ เครื่องไทยทานทั้งหลายของพวกเรามีครบทุกอย่างแล้ว ยังขาดก็แต่น้ำผึ้งนี่แหละพ่อหนุ่ม กุลบุตรคนนี้เป็นชาติแห่งบุคคลผู้ฉลาด จึงได้ฉุกคิดขึ้นมาในใจว่า เราเกิดมาเป็นคนยังไม่ได้ทำบุญอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนคนอื่นๆเขาเลย เพราะฐานะของเรายากจน บัดนี้เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ของเราแล้ว จำเราจะเอารวงผึ้งและเนยแข็งนี้ถวายเป็นทานเถอะ เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว จึงได้ตอบชาวเมืองทั้งหลายไปว่า รวงผึ้งนี้ข้าพเจ้าไม่ขาย แต่ข้าพเจ้าอยากจะเอารวงผึ้งนี้ถวายเป็นทานร่วมกับพวกท่านจะได้หรือไม่ ชาวเมืองทั้งหลายจะได้นำผึ้งโดยไม่ต้องซื้อก็ดีใจ ตอบตกลงทันที เมื่อได้นำผึ้งสมความตั้งใจแล้ว ชาวเมืองทั้งหลาย ก็ได้นำเอากุลบุตรคนนั้นเข้าไปร่วมทำบุญด้วย ในขณะที่ทำการถวายทาน กุลบุตรก็ได้ยกเอาน้ำผึ้งที่กรองดีแล้ว เข้าไปถวายพระวิปัสสีพุทธเจ้า พระพุทธองค์เมื่อทรงรับน้ำผึ้งของกุลบุตรแล้ว ได้ทรงอธิษฐานว่า ขออย่าให้น้ำผึ้งของกุลบุตรคนนี้หมดไป ขอให้กุลบุตรคนนี้ได้ถวายน้ำผึ้งแก่พระภิกษุสงฆ์ได้ครบทุกรูป ที่มีอยู่ในสถานที่แห่งนี้เถิด พระภิกษุสงฆ์ที่มารับทานของชาวเมืองในวันนั้นมีประมาณ 68,000 รูป ส่วนกุลบุตรก็ได้ถวายทานน้ำผึ้งแก่พระภิกษุสงฆ์พร้อมพระพุทธเจ้าด้วยมือของตนเองครบทุกรูปแล้วก็อธิษฐานจิตว่า ขอให้ทานนี้จงเป็นทานอันยิ่งใหญ่ เกิดชาติใดภพใดก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีโชคลาภมากกว่าคนทั้งหลาย กุลบุตรได้ใส่บาตรด้วยน้ำผึ้งแก่พระภิกษุสงฆ์ครบทุกรูปแล้ว จึงได้ทูลขอพรจากพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยผลแห่งกุศลทานนี้ ที่ข้าพระองค์ได้กระทำแล้วในวันนี้ เกิดชาติใดภพใดก็ตาม ขอให้ข้าพระองค์จงเป็นผู้เลิศกว่าคนทั้งหลายในทางโชคลาภเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุโมทนาว่า ขอให้เป็นไปตามที่ท่านปรารถนาเถิด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กุลบุตรนั้นก็ได้สร้างบุญกุศลอยู่เสมอมิได้ขาด จนสิ้นอายุไข นี้คือบุพกรรมที่เป็นส่วนดีและไม่ดีของพระสีวลี ที่ได้กระทำเอาไว้ในอดีตชาติ พระสีวลีอาศัยอยู่ในพระครรภ์ของพระมารดานานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน ครั้นเมื่อใกล้เวลาจะประสูติ พระมารดาได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า พระนางจึงขอให้พระสวามีไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระพุทธเจ้า และพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสประทานพรแก่พระนางว่า ขอพระนางสุปวาสาเทวีเจ้า พระราชธิดาแห่งพระเจ้ากรุงโกริยะ จงเป็นสตรีมีความสุข ปราศจากโรคาพาธ ประสูติพระราชโอรส ผู้หาโรคไม่ได้ออกมาโดยง่ายเถิด ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพ ทุกขเวทนาของพระนางเจ้าก็อันตรธานหายไป พระนางเจ้าประสูติพระราชโอรสออกมาอย่างง่ายดาย ดุจน้ำไหลออกจากหม้อ พระประยูรญาติทั้งหลายได้ขนานพระนามพระราชโอรสของพระนางเจ้าสุปวาสาเทวีว่า สีวลีกุมาร เมื่อพระนางมีพระวรกายแข็งแรงดีแล้ว มีพระประสงค์ที่จะถวายมหาทานติดต่อกันเป็นเวลา7 วัน จึงได้บอกความประสงค์ของตนแก่พระสวามี ให้ไปกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ให้มารับมหาทาน พร้อมด้วยอาหารบิณฑบาตในพระราชนิเวศตลอด7 วัน ในวันถวายมหาทานนั้น เจ้าศรีวลีกุมารมีพระวรกายแข็งแรงดุจพระกุมารผู้มีอายุได้7 ปี ได้ช่วยพระราชบิดาและพระราชมารดาจัดแจงกิจการต่างๆ วันที่7ซึ่งเป็นวันสุดท้าย พระสารีบุตรมหาเถระได้สนทนากับเจ้าศรีวลีกุมาร แล้วชักชวนให้ออกผนวด เจ้าศรีวลีกุมารผู้มีพระจิตน้อมไปในการผนวดอยู่แล้ว เมื่อพระมหาเถระชักชวน จึงกราบทูลขอพระราชานุญาตจากพระราชบิดาและพระราชมารดา เมื่อได้รับพระราชานุญาตแล้วจึงติดตามพระมหาเถระไปยังอารามพระสารีบุตรมหาเถระ ผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้นคือตจปัญจกกรรมฐานทั้งห้าได้แก่ เกสาผม โลมาขนนขาเล็บ ทันตาฟัน ตะโจหนัง ให้พิจารณาของทั้งห้าเหล่านี้ว่าเป็นของไม่งาม เป็นของสกปรก ไม่ควรเข้าไปยึดติดหลงไหลในสิ่งเหล่านี้ เจ้าศรีวลีกุมารได้สดับพระกรรมฐานนั้นแล้วนำไปพิจารณาในขณะที่กำลังจรดมีดโกนลงบนศีรษะเพื่อปลงเกศา ครั้งแรกนั้นท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จรดมีดโกนลงครั้งที่สองท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี จรดมีดโกนลงครั้งที่สาม ท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อปลงผมเสร็จแล้วท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้วปรากฏว่า ท่านเป็นพระพุทธสาวกที่มีลาภสักการะมากมาย ด้วยอำนาจบุญบารมีของท่านที่สั่งสมมา ลาภสักการะเหล่านี้ได้เผื่อแผ่ไปยังพระสงฆ์สาวกอื่นๆอีกด้วย แม้พระบรมศาสดาเมื่อพระองค์ทรงพาหมู่ภิกษุสงฆ์ เสด็จเดินทางไกลที่กันดาร ถ้ามีพระศรีวลีร่วมทางไปด้วย ความขาดแคลนอาหารและที่พักอาศัยในระหว่างทาง ก็จะไม่เกิดขึ้นแก่หมู่ภิกษุสงฆ์เลย เช่น ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวน500รูป ไปเยี่ยมพระเรวตะ ผู้เป็นน้องชายของพระสารีบุตรเถระ ซึ่งจำพรรษาอยู่ณป่าไม้ตะเคียน เมื่อเสด็จมาถึงทางสองแพร่ง พระอานนทเถระได้กราบทูลสภาพหนทางว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเสด็จไปทางอ้อม ระยะทางไกล60 โยชน์ มีประชาชนอยู่อาศัยมาก พระภิกษุไม่ลำบากด้วยภิกขาจาร แต่ถ้าเสด็จไปทางลัดระยะทางประมาณ30 โยชน์ ไม่มีประชาชนอยู่อาศัยเลย มีสภาพเป็นป่าใหญ่ มีแต่อมนุษย์อยู่อาศัย พระภิกษุสงฆ์จะลำบากด้วยภิกขาจาร พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนอานนท์ พระศรีวลีมากับเราด้วยหรือไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระศรีวลีมากับเราด้วยพระเจ้าข้า พระอานนท์กราบทูล พระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ถ้าอย่างนั้นก็จงเดินไปในทางลัดไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลด้วยเรื่องอาหารบิณฑบาต เพราะเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในป่าระหว่างทาง จะจัดสถานที่พัก และอาหารบิณฑบาตไว้ถวายพระศรีวลี ผู้เป็นที่เคารพนับถือของพวกเขา เราทั้งหลายก็จะได้อาศัยบุญของพระศรีวลีนั้นด้วย พระศรีวลีมหาเถระ ได้รับการยกย่องในทางเป็นผู้มีลาภมาก เพราะอำนาจบุญกุศลที่พระศรีวลี ได้ถวายน้ำผึ้งให้เป็นทาน ในสมัยของพระวิปัสสีพุทธเจ้า เอาไว้ในอดีตชาติ ด้วยบุญกุศลนี้เป็นปัจจัยส่งผลให้ท่านเจริญด้วยโชคลาภสักการะ โดยมีเทพยดา นาค ครุฑ และมนุษย์ทั้งหลายนำเครื่องอุปโภคและบริโภคมาถวายโดยไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าท่านจะอยู่ในที่ใดๆในป่าในบ้านในน้ำหรือบนบก เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงได้ทรงประกาศ ให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องท่านอยู่ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีโชคลาภมาก นับว่าท่านพระสีวลีมหาเถระ เป็นพระมหาสาวกอีกรูปหนึ่งที่ได้ช่วยกิจการพระศาสนา แบ่งเบาภาระของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก ท่านดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน